ออกแล้วครับ บอลออกไปแล้วครับตอนนี้ครับ
<laughs> แยกกันไม่ออกสองคน
พี่โบกินเป็นคน คุมบอลครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ดูไม่เบาไปแล้วนะครับ เบาฝ่าบอลไปแล้วครับยิงแล้วครับ
โอ้ย
ออกครับ ตูกรถลูกรอพอดีเลยครับ
เกือบได้เสียขาจกรถไป
แดงเป็นฝ่ายเปิดครับ ตอนนี้ครับบอลอยู่ดีตามไม่ครับ อันนี้ได้ไปเป็นแล้วนะครับ ยิงแล้วครับโอ้กลั้งไปแล้วครับ เจียกระดูกแต่ไม่ดุกแล้วครับ ปัดเป็นคนเปิดนะครับตัวนี้ เปิดมาแล้วครับตอนนี้ครับอยู่ที่ตามไม่นะครับ ส่งไปแบทไปแล้วครับ
โอ้ ยยาวยาว เอายาว ยาวก็โอนมันเร็วนู้
ตอนนี้บอลอยู่ที่คู่นะครับ เบาได้บอลนะครับตอนนี้ครับป่าบอลไปแล้วครับ
เป่าเร็วจริง
หลังไปแล้วหลังไปแล้วยิงแล้วครับออกหลังไปแล้วครับ
สามลูกแล้วเป่า
เริ่มจากริมเส้นประตูสีแดงนะครับ ต่อมาและกระชากบอลเข้าไปสู่แดนกลาง สีแดงไหม ยังไม่เป็นประตูนะครับพลาดไปนิดเดียว เริ่มกันใหม่โดยสีน้ำเงินนะครับเตะริมเส้นจากประตู ตอนนี้สกอร์นะครับหนึ่งต่อหนึ่ง สูสีมากกันเลยทีเดียว สกัดโดยสตางค์ครับ สีน้ำเงินได้ทุ่มบอล ผมโดยมาพี่เพชรเข้าสู่แดนกลาง กัดบอลออกไปอีกครั้งหนึ่งยังไม่ออก เริ่มกันใหม่จากแดนหลังสีแดง
ตึมตึม เอ้
ไม่เข้าครับ
ย
สีแดงเริ่มเล่นใหม่ ฉีกออกมาจากริมเส้น เข้าไปสู่แดนกลางอีกครั้งหนึ่ง
เอ้า <laughs> อ๋อ
สีแดงยังได้ทุ่มบอลต่อ ขอไปนะครับสีน้ำเงินนะครับทุ่มบอล สีน้ำเงินทุ่มบอลไปให้พี่อังเปา เพียงเปาล็อกบอลเข้ามาแดนกลาง โดนสกัดโดยยาว ยาวไปอีกครั้งหนึ่ง มาโดยพี่เพชรดันขึ้นมานะครับ สกัดโดย พี่พัฒน์และพี่สตางค์ชนกันเอง เป่าเริ่มใหม่ เป็นการทุ่มบอลของสีน้ำเงินอีกครั้งหนึ่ง ทุ่มบอลผิดนะครับ นะครับเรียนรู้ไว้นะครับอันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นเพียงแค่เราได้เรียนรู้นะครับและ
ใช่แล้ว
ทำให้มันถูกในวันข้างหน้า นะครับทุ่มบอลโดยพี่นุ่น นะครับเริ่มกันมาจากพี่พัดแดนหลัง นะครับดันขึ้นมาพาดันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับกระชากเข้ามา โลบอีกครั้งหนึ่ง
ลุดแล้วลุดแล้ว <laughs> เฮ้ย
เป็นการเซฟของนายประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
<laughs>
ลูกนี้เตะมุมนะครับ
ไอ้ยะ
สีน้ำเงินได้เตะมุม เป็นการเตะมุมของพี่อังเปาสีน้ำเงิน มองไปมองมา มองมามองไปส่งให้ใครดีวะ
ตึมอ๋อไม่มีใครเลย
ส่งให้พี่คุณ
เอาลุดแล้ว
มาด้วยพี่ปลายความเร็วสูงกระชากออกไปอีกครั้งหนึ่งเข้ามาข้างในสกัดโดยยาวลองสองทียาวผ่านมาโดยพี่เพชรพี่เพชรลากขึ้นมานะครับมาต่อด้วยอังเปายิงไม่เข้าเฉียดไปนิดเดียวแล้วนะครับผม
ลุดแล้ว เฮ้ยไปไป ไม่มีใครโอ้ย
เริ่มกันมาจากแดนหลังสีแดง
เป่าไม่ต้องแคบเป่าช้าช้า
เซตบอลกันใหม่นะครับ มาจากแดนข้าง กระชากเข้ามาริมเส้นเปิดเข้ามาว่าโล่
โอ้
งๆปัดเป้าไปนะครับเอาใหม่ครับไม่บอลออกยัง
ย ยัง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 เล่นเล่นเล่นต่อ
ยังไม่ออกเล่นต่อ ยิงไม่ ต่อนะครับสีน้ำเงินกระชากบอลเข้าไปสู่แดนนะ บอลออก บอลโดยพี่โบกินและพี่อังเปา
โอ้โหย กล้าเดิมเหรอไหม
จังหวะปั๊มบอลระวังครับต่อระวังกันด้วยนะครับ เอาความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งน้ำใจนักกีฬาจะตามมาอันดับที่สองครับ ทุ่มบอลโดยพี่อังเปา มองไปมองมา ผมสกัดโดยพี่พัฒน์ เตะบอลสกัดออกไป บอลมาอีกครั้งนะครับ ต่อไปสู่แดนหลัง ได้พี่คุณพี่คุณพี่คุ
โอ้
ณ ราดไปปอนเลย ราดยันตรงนั้นมันหลื่น
เอาไหมเอาไหม เออ
พี่กูดราดไปนิดหนึ่ง บอลเปิดมา ทุ่มบอลโดยสีน้ำเงินนะครับ พลิกบอลไป เริ่มกันไหมเปิดให้โพกินประตูรับรับรับได้ โด่งขึ้นมานะครับมาที่ปลายต่อไป อ่า
เอ้ยไปเลยไปเลยเออไปเลย
บอลออกแล้วยังยังไม่ออกเล่นต่อ
เอ้ยยาวเอายาว
บอลยิง
เอ้
โอ้โห
ย
เฉียดฉิวไปนิดเดียว ประตูบอกว่ายาวให้ไปหากบ ปีพัดเริ่มกันไหมนะครับ ไม่รีบนะครับเน้นเชิงเน้นความมั่นใจเลี้ยงไปอีกครั้งหนึ่ง ยังตั้งหลักกันอยู่ได้ ตอนนี้บุกมาในแดนของสีน้ำเงินสีน้ำเงินได้ผล
โอ้
นะครับ เปิดบอลด้วยประตู ส่งมาให้ต่อพี่เปาต่อไป พลิกได้หรือไม่ด้วยความเร็วสูงเปิด ปุ๊บ
โอ้ย
ทุกอันไม่รู้ยังไงเลย การ เปิดบอลโดยพี่พัฒน์นะครับ เปิดบอลมาสกัดได้ และสุดท้าย สีแดงเล่นต่อนะครับ บอลโดยพี่ไม้ มาพิน มาพิน จิมเจ็บไหมจิม ไม่เจ็บครับ จิมว่าไม่เจ็บครับ
เสียงเหมือนด้วย
ขอโทษนะจิมกู cover จิมไปนิดนึง เปิดบอลโดยพี่นุนนะครับ พี่นุนต่อ เป็นการติดลงต่อของสีแดง สีแดงทำการเปลี่ยนตัวโดยพี่ตะวันน้องยาว
โอ
ส่งมาสู่แดนหลัง
้ย
และให้พี่พันธุ์ไปพักกินน้ำครับ
ตะวันมาแล้ว
สีแดงเน้นกองหลังด้วยขุนพลที่มีกำลังสูง และจากนั้นเป็นเรื่องพี่ตะวัน
เอาเลยเอ้ยเอ้ ย
เป็นการเตะด้วยหัวเข่า
เอ้ย
อีกครั้งหนึ่งพี่ตะวันไล่บอลและพี่ตา สกัดและไม่เข้านะครับ
โอ้ ย
ขอบคุณขุนพลแดนหลังทั้งสองคน
เอาพุ่งรับพี่
และมาในหุ่นที่เป๊ะกันเลย
ไซส์เดียวกัน
ไซเดียวเป็นการแก้เกมของสีแดง นะครับพี่หนุนเริ่มตั้งบอลเล่นไปเลยไปนะครับ
ไปเลยไป
ยิงได้หรือไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ตอนนี้สีแดงนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ สีน้ำเงินยังมีเวลาเป็นการเปิดบอลของพี่เป่า แต่ยังสกัดได้เริ่มเซตบอลกันใหม่นะครับ เป็นการคุมบอลของสีแดง มาวินวันนี้เหนื่อยมากเลยนะครับเล่นกีฬาทั้งสองอย่าง
<laughs> จิ้วจิ้ว <laughs> เออ
เปิดบอลจากแดนหลังของสีน้ำเงินเดือนกันใน พลิกบอลต่อไปโดยพี่ขุน
คู่เหรอนั่นโอ้ยคู่เหรอ ไอ้ยา
แต่เนอร์เจ้าว่าตรงนี้กากาวีตะกี้ เล่นบอลจากแดนหลังนะครับของสีน้ำเงิน ยังมีเวลาอยู่ อยากให้สู้กันต่อไป
โอ้โหย
สีน้ำเงินไม่ท้อถอยบอลมาที่พี่เจมส์พี่เจมส์ส่งต่อให้พี่เพชรพี่เพชรดูมองใครข้างหน้ามีใครอยู่ไหมมีส่งต่อให้พี่พูนพี่พูนจับบอล แต่บอลยังได้เปรียบอยู่
ทราบแล้ว
สีน้ำเงินเล่นต่อ
ทราบแล้ว
พี่ตะวันพี่ตะวัน
ตะวันตะวัน
พี่ตะวันพี่ตะวัน บังอยู่ที่พี่สตางค์นะครับต่อมาด้วยพี่ พี่นนท์กระชากบอลออกมาด้านริมเส้นทางด้านซ้ายโดนสกัดโดยภูกิจบอลยังได้บอลยังได้เปิดเข้ามาสู่แดนข้างใน
โอ
พี่เจ
้ยเกือบไปเกือบไป
เกือบเข้าประตูตัวเอง
คลิปนี้ดังทั้งคลิปเลย
ก็ มีนักกีฬาท่านหนึ่งนะครับมานี้วันนี้มาด้วยความชิวๆน้องมาพินสีแดง เตะตะกร้อก็ชิวๆสบายๆเตะฟุตบอลก็ชิว้ๆสบายๆไม่สบายแล้วบอลเริ่มไล่บอลจากพี่เปามาวินไล่บอล
โอ ยเคน เคนเซฟเลย โอ้ยโอ้ย
บอลพี่ฝน สู้ไว้ได้ต่อไปออกบอลโดยพี่ฝนเล่นต่อเลยเวลายังไม่หมดพี่เพชรสกัด บอลออกไปและสีน้ำเงินได้ทุกต่อ
<laughs> หลอกหลอกหลอก
เป็นการหลอกล่อของการยิงแต่เป็นการปล่อยบอลให้ออก ทุ่มบอลโดยพี่เพชรนะครับ หางเป้า ยิงเข้าหน้าต่างอีกครั้งหนึ่ง
ไม่เข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้านะครับไม่เข้านะครับลูกนี้
เข้าเข้าข้างเข้าข้าง
เข้าหน้าต่างนะครับไม่เป็นประตู พี่พูนมาอีกครั้งหนึ่ง
เอา
และดันมาจากภูกิจจากแดนหลัง ไม่มีกองหน้าตะวันมาอีกแล้วตะวัน
โอ้ยเอ้ย ฉับฉับไปของลัง
กองหลังชุดนี้ก็ผู้ผู้กลางขอจองไว้นะครับ พี่ตางพี่ตะวัน พลิกบอลโดยพี่เป่า พี่เป่ามาอีกครั้งหนึ่งมาอีกครั้งหนึ่ง มาอีกครั้งใหม่ สีน้ำเงินได้ทุ่มนะครับ ควางบอลนะครับไม่ใช่เตะมุม
กุ้นมาแล้วก็ตุ่มเพื่อ
ไม่ปลื้มฝึกไปฝึกไปเรื่อย
ทุ่มบอลโดยพี่อังเปา นะครับเซตบอลจากโพคินด้านหลังยิงเข้าไป
แล้วไม่รับกัน
เริ่มกันใหม่โดยสีแดง เบอร์สามและเบอร์สี่ สองเกลอเจอหมีในป่า มาวินได้บอลแล้วเอาไม่ได้ เฮียเต้ามาอีกครั้งหนึ่ง
ชาชาเบาชาชา รองเท้ารุด
ไปแล้วไปแล้วไม่ใช่ลูกบอลไป เลยหมดเวลาการแข่งขันนะครับ
เออ
สีแดงได้ชนะสีน้ำเงินไปสองประตูต่อหนึ่ง
เท่าไหร่นะ
ซึ่งพรุ่งนี้นะครับเหลืออีกหนึ่งคู่
นักกีฬานะครับมาที่กรรมการก่อนนะครับ